ครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับวันนี้อยู่กับผมครับโยพาแซ่บคือเก่าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นำเป็นเสนอเมนูดอกจอกงัวครับพี่น้องมื้อนี้ได้ดอกจอกนะครับเนาะกับปลาขี้ริ้วมาครับนี่นี่นะครับหั่นมาเรียบร้อยแล้วผมตัวนี้บ่ได้หั่นนะครับเนาะ สำหรับผักแก้มเป็นผักสดคือเก่าครับผมพี่น้องได้ผักแพรวมาพร้อมครับแล้วก็มื้อนี้เป็นน้ำจิ้มขาดบ่ได้คือน้ำจิ้มขมๆพี่น้องขมอำลำขมตายบ่เอาเรื่องนะครับเนาะ มามาพี่น้อง บ่ว่าหลายอย่างครับคำแรกขามันครับผมแซ่บๆเหมือนกันครับ นี่ครับหั่นมาแล้วครับ เคี่ยวตัวดีๆครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับกรุบๆอย่างเดียว อืมหอนพี่น้อง บรรยากาศที่สวนนะครับเนาะลมแห้งขึ้นก็ นี่ครับ หั่นมาเรียบร้อยนะครับ เจียวขมอำลำออกอย่างดีครับ ใส่เพียต้มนะครับเนาะ เพียต้มสุกแล้วก็เอา ใส่บีนะครับดีสด ขมอำลำอย่างเดียว อืม พี่น้อง มือเด็กกระเทียมโทนมาพร้อมครับ เริ่มบอก <laughs> นี่ครับเนาะกระเทียมโทน สองหัว ไม่ดองแล้วครับ ไม่เห็นดองแล้วครับดองบ่ทัน เอาเลย <laughs> ผักเพหอมๆครับ หอมครับ หอมคักครับ คืออะไรครับผักเพี้ยว พวกนี้เป็นผักแป้นนะครับเนาะ แป้นงามๆเลย เอาไปลวกก็แซ่บได้พี่น้องไปคั่นส้มก็แซ่บผักแป้น อื้อหือ คักขนาดครับ นี่ใกล้สงกรานต์นะครับพี่น้องคนเริ่มแล่งมาบ้านหลายแล้ว เนื้องัวก็เริ่มขายดีครับ ช่วงเทศกาลนะครับเนาะ อืมหอนพี่น้อง หอนคัก <laughs> มื้อนี้เอาครับพี่น้องตะนังนี่ก็เหี้ยแตกเหี้ยแตน <laughs> ขนาดจะเตะห่มใหม่เลยครับ อืมเจียวตัวมันดีพี่น้อง พูดนะ ตัวครับ อือหือ กรุบกรุบดีครับพี่น้อง น้ำกรุบกรุบกรุบอย่างเดียว ครับผมคลิปนี้เดี๋ยวขอไปเพียงนี้ก่อนนะครับเนาะมันนี้ก็สิขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจให้โยพาแซ่บไปนำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เพชรพลาดประการใดด้วยกินมูม่ามเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนกันครับผม ขอบคุณที่ให้เกียรติที่ไม่ได้ติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับ